ฮะมันเห็นอะไรกูวะไอ้เหี้ย
ว่า
โอ๊ย
มองเยอะ
ดาวหนึ่ง
ลบหนึ่ง
ดาว หมดที่
เข้ม
ดาว
ไว้เลยไว้เลย อะไรอะไรอะไร
ปืนงบหนึ่งแสนบาท พี ที อาร์ สามสิบสอง Assault Rifle ดัดแปลงมาจากเกียร์เซ็ต
Nice.
Drone is ready. Enemy affected.
Goodbye.
On my way.
Thanks to you. Just hold on. You'll be fine.
Setting trap.
Swapping mag.
Good, they got shocked. I won't leave you behind. Away.
Thanks a lot.
Time's a better shot. Reloading.
Reloading.
Grenade out.
Magnetic bomb ready.
Trust me, I won't hesitate. This way. Get back in the fight.
วายพวกจนวายพวกจน
Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice.
ดาวหนึ่งเฮ้ย ตายตายตาย เฮ้ย ใช่เหรอวะ
เชี่ยกูได้เกิดต่อเหรอแล้วไม่แตกกูอะเพื่อน
อ๋อ
เจกูลงไปผักยังไม่มาเศร้าจัด
เฮีย กูได้สองตัวว่ะ
Hold on.
อิ่มเลย เตรียมเรียนศพเลยครับมาเดิร์ด
เป็นไง กูบอกแล้วรวยรวยรวย
กำลังดัด ให้ฟาร์มครับ
เอาของกูไปเบิดไอเด็กขี้อ่ะ
อ่าฮะ
เจตีนี้แต่เซตกำเรานี่ว่า
ซี วี แซด
เออเซตฟ้ามาเราหมดเลยตอนในของกูวะมันเจอศพกูยังเนี่ย
ไม่มีของมึงในนี้ไม่มีเลย
See what they've got.
นี่เพื่อนมาร์คให้อะ
มีแต่ปืนอะดิไม่มีเหี้ยอะไรเลยมีแต่ปืน
Someone need this?
อันนี้ก็มีแค่เนี้ย คิว วี แซด เพราะน่าจะเป็นของมันนะ
Take this!
เอออันนี้คิวบีเซตกูนี่คิวบีเซตมันมั้ง
Need this?
โอ้ขอเจ็ดสิบสี่เลยเหรอวะ
Someone need this?
ก็ต้องไปต่อแล้วเนี่ยสิบนาที มีตี้หนึ่งไอ้ทำ quest จรวดเราออกไปกำลังจะออก
แล้วเราเก็บสองตี้นะดูดิ เท่าไหร่
เหลืออีกสามตี้ที่เราหาไม่เจอ
รู้เรื่อง
อะไรอะ
เสียไปยังไง
เสียงอะไรอะ
จรวดออกไปแล้ว
จรวดออกแล้ว
บินไปแล้ว rocket to the moon
หน้ากู เออกูจะตก
เย้
มันยิงมากี่นัดกูถามดิกูอยากรู้มากเลยมันเจ็บป่าวะ
เอา เจ็บไม่เจ็บไม่รู้แต่คนปีคือผมครับพี่
กูโคตรหอมอย่างคนปีน
<laughs>
แปดนาที
เชี่ยกดสมาธิดิ
มึงจำแมทสามล้านได้ไหม
เออ ไอ
เหลือแปดนาทีแล้ว
เอาไปเลยแน่นะเอาไปเลย ช่วยกันรุดช่วยกันรุดกูเอาไปหมดแล้วเอาไปหมดแล้วกูไปไปแล้วเอาเลยเอาเลยเลย
ได้ได้ได้เพื่อนได้ได้ได้
ไปไปช่วยกันรุด
รีบรู้รีบรู้รีบรู้รีบไปหาที่สับ
รุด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  ไม่ทันแล้วเจ็ดนาที มาคนนึงมาคนนึงรุดคนนึง เร็ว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 เดี๋ยวไม่ทันนะเว้ย
เชี่ย เจ็ดนาที
เดี๋ยวได้ถอดกระเป๋า ของมึงโคตรไกลเลยนะ
โมเสสมาเปิดยัง
สับหรือยังเซฟเปิดแล้ว
มึงกูกวนมาให้มาร์คเซฟไปนี่นะเว้ยคารามึงดูไว้ไอ้น้อง
เอ้ยลีลาอีกให้มันตกหกนาทีนี่จะฮากว่านี้นะเฮียสรุปจำผิดเหมือนตอนนั้น
มึงจะหกนะอีพ่อเซเว่นซิตี้เล่นแต่กูจำความได้
กูยังชอบเลยเฮีย
จริงเว้ย
บอกให้กลับไปถ้ามันของมันเหลือมึงบอกมันไม่เหลือแล้ว
ของไม่เหลือจริงแต่ปืนไม่แน่ใจวะ
ต้องถามคนรู้คนสุดท้าย
ตอนนี้ซุ่มมาดิ
Everybody good?
อาจจะได้สักมี
เนี่ยที่มาหลอนอ่ะอ่ะยัง
ถ้ามีปืนก็อาจจะมีสักสองสามหมื่นอยู่มั้งเมื่อกี้ปืนปืนกูทิ้งไป สี่ห้าหมื่นอยู่มั้งนะไอ้ไอ้ปืนนั่นอะ